ลมฟ้าพยากรณ์กับกองบัญชาการกองทัพไทย สบายดีครับ นักรบสีน้ำเงินมาอโลโปเป้าบอกข่าวพยากรณ์กับพี่น้องอีกคือเก่าครับ ในช่วงวันที่ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะเวนออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะเวนออกครับ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนในช่วงวันที่ 6 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ลมฝ่ายตะเวนตกในระดับเทิงครับ สิเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะเวนออกเฉียงเหนือตอนเทิง เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย เฮ็ดให้ประเทศไทยตอนเทิงมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนบางหม่องในภาคตะเวนออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะเวนออกครับ อีสานบ้านเฮาช่วงนี้ครับ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 18 ฮอด 25 องศาเซลเซียส สูงสุด 28 ฮอด 33 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10 ถึง 16 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงวันที่ 6 ถึง 9 กุมภาพันธ์ มีหมอกในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 16 ฮอด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ฮอด 36 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8 ถึง 15 องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนเทิงเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนเกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร มื้ออื่นครับ นักรบสีน้ำเงินสิมาอโลโปเป้าบอกข่าวพยากรณ์กับพี่น้องคือเก่า สำบายดีครับ นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลา และทุกโอกาส